ครับ สวัสดีครับ อู่ใจออโต้ลพบุรีครับ เป็นวันจันทร์ที่1นะครับ เมษายนนะครับ 2567 นะครับ EP 3นะ F10 อะไหล่มือ2มาแล้วนะครับ นะจากคลิป EP 2นะครับ ที่เราเปลี่ยนคอหานไปนะฮะแล้วก็เติมน้ำยาคูแลนไปเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ เดี๋ยวจะนำรถไปทำสีนะฮะ เพราะว่าอะไหล่มาแล้วนะครับ ที่รถคู่กรณีลูกค้าเรานะครับ ที่มาจากจังหวัดชัยนาท นี่นะครับ คอหานเราประกอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็น้ำยาคูแลนเต็มระบบครับ นะฮะ นะแต่ยังไม่ได้ลองวิ่ง test เท่านั้นเองครับนะโอเคครับอู่แชร์ออโต้ลพบุรีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็พยายามรวบรัดนิดนึงฮะเพราะว่าผมจะหยุดวันอังคารนะฮะแล้วก็วันพุธนะครับ ไปพัทยานะฮะ นะก็เลย รีบ นำมาชี้แจงนะฮะ นี่ฮะลูกชายเอามาแล้วค่ะกันชนเดี๋ยวลูกชายยกกันชนไป ไทเกอร์ยกกันชนมานี่ลูก แล้วก็แผงดำด้วยนะ ถ่ายให้ดูครับนี่ครับกันชนหลังนะฮะที่ถูกเฉี่ยวชนนะครับรถ ลูกค้าเราไปเฉี่ยวนะฮะ นะคันนี้จอดอยู่เฉยๆนะครับ นะนี่ครับกันชนมาแล้วครับ ตั้ง นี่ฮะ เป็นกันชนมือสองนะครับ สีดำ นะของแท้นะฮะ นะ เดี๋ยวลูกชายค่อยๆขยับ จะได้เห็นนะฮะ ซับในสีดำอยู่ไหนลูก ซับในตัวเนี้ย นี่นะครับกันชนนะให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ แล้วก็ FC ดูตามไปด้วยกันครับ นะ ตัวนี้มาพร้อมเลยครับ ฝาเปิด ส่วนอันนี้เขาไม่มีมาให้ใช่ไหมใช่ไหมแจ็คเกอร์
เขาหาย
อันนี้เขาหายนะครับ ตอนเบียดของหล่นนะครับ ไม่ได้เก็บ นะ ก็เหลือรายการเดียวนะไฟทับทิมตัวนี้ยังไม่มานะเดี๋ยวต้องเปลี่ยน ส่วนด้านนี้ไฟทับทิมไม่ได้เสียหายอะไร นะ ลูกค้าเราก็ ชดใช้ตามที่เห็นเนี่ยฮะ นะ ก็ทำไมอันนี้มันเอียงอย่างเงี้ยก็ มันถูกทับมาเหรอ กันชนมันแบะไปงั้นเหรอ
อาจจะแบะท่านี้นาน
อ๋อเขาง้างไว้ท่านี้นานอ่ะโอเคครับ เป็นชิ้นนี้นะฮะสีดำดีแล้วฮะเพราะว่ารถสีขาวนะฮะได้มือสองสีดำมาก็ ดีมากๆเลยฮะเพราะว่าการจะทำสีขาวนะฮะจะต้องมีพื้นสีดำ ไม่งั้นโอกาสที่มันจะเหลืองมีนะฮะก็ เป็นอะไรที่ลงตัวพอดีนะครับนะช่างสีจะได้ไม่ต้อง ซ้ำนะฮะ ไม่ต้อง เก็บงานมากนะครับเก็บริ้วเก็บรอยแล้วก็ สามารถพ่นเคลือบได้เลยนะครับ นะโอเคนะครับซับในครับอันนี้ของเก่าครับ นี่นะครับ ปลายแตกนะฮะอยู่ในกันชนนะด้านขวาหลังขวาแตกหมด อันนี้มานี่ฮะ นี่อีกชิ้นนึงครับแท้นะฮะ นะแท้ติดรถครับ นะก็ไม่แตกนะฮะ โอเคนะครับ ของ F10 ครับ มาดูอีกชิ้นนึงครับ ไฟ ในฝาปิดท้ายนะครับนะแหว่งครับ นะนี่ฮะแตกนะฮะ อันนี้ดวงหลังเลยครับที่มานะเป็นแบบนี้นะครับ แตก นะ ก็อันนี้เป็นดวงที่เราสั่งมาใหม่ นะครับ นะเป็นอย่างนี้ฮะด้านหลัง ขอบไม่มีแตกนะฮะดูขอบทุกมุมเลยครับ ไม่แตกนะ นี่ด้วยครับ นี่ก็ไม่แตกครับ นะสภาพดีทุกอย่างครับเดี๋ยวขัดครับนะ ขัดให้เท่ากับไฟข้างซ้ายนะครับ นะเดี๋ยวมันจะหลอกกันครับเวลาขับตามท้ายนะฮะ ก็เดี๋ยวเทเกอร์เก็บเลยลูกเนี่ยนะ ประกอบใช่ไหม ให้ครบเนาะกิฟเนาะ
ครบ
โอเคลูกชายบอกครบนะเดี๋ยวเทเกอร์เป็นการประกอบครับเดี๋ยวเตรียมนำรถไปทำสีนะฮะ ก็อู่แชร์ต้นบุรีครับฝากไว้ด้วยฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเราพยายามชี้แจงขั้นตอนนะครับ ในทุกขั้นตอนนะฮะเพราะว่า จริงๆแล้วเคสสีเราไม่ได้รับนะครับ แต่ลูกค้าเราก็ เป็นเคสช่วยเหลือนะฮะเพราะว่าคู่กรณีเนี่ย ไปตีร้านไหนก็เขาก็ตกลงกันไม่ได้สักทีนะฮะ นะแล้ว ลูกค้าเราจึงให้มาหาเรานะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับคันนี้มาจากจังหวัดชัยนาทนะครับ นะก็ให้ความเชื่อมั่นเรา เดี๋ยวเราก็จะ ดำเนินการนะครับ นะซ่อมนะครับรถคู่กรณีของลูกค้าเรานะ ให้กลับมาสู่สภาพปกตินะครับ นะจะได้ไม่ต้องไปฟ้องร้องกันครับนะเพราะเป็นคดีแพ่งอยู่แล้วนะฮะ นะตกลงกันไม่ได้ครับ ส่วนมากจะไปเอาของดีเอาของแท้อะไรทำนองนี้ครับ นะอันนี้ก็แท้นอกครับ นะ แล้วการจะไปเรียกการชดใช้มันเสียเวลานานครับ นะครับ ท้ายที่สุดนะศาลก็สั่งให้ชดใช้ตามนี้อยู่แล้วครับ เพราะนั้นถ้าเจอคู่กรณีที่เขาชดใช้เลยก็รีบเอาไว้นะฮะในกรณี เคสแบบนี้นะครับนะ เพราะว่าคดีแพ่งนะฮะ อาจจะมีการผ่อนชำระเงินได้อะไรได้นะต่างๆนะตัดความ วุ่นวายนะตัดปัญหานะครับ ก็ในเมื่อคู่กรณีชดใช้นะฮะ ก็ แง้งสองอันเลยลูก แง้งสองอันเลย จะได้เอานั้นถ่ายรูปโครงไปเดี๋ยวมันผิดข้าง ก็เนี่ยไฟทับทิมเก็บไว้ก่อนนะฮะ ก็โอเคนะครับตามนี้ฮะ ก็กำลังแงะอยู่กลับมาที่เดิมนะอันเดิม ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์นะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับนะ เดี๋ยวถ้ารถ ได้ความยังไงนะฮะคันนี้เสร็จก็ต้องทำคลิปสุดท้ายนะครับ เพื่อส่งมอบนะครับ นะอู่อภิชัยออโต้นะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ